สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับเป็นวันพฤหัสนะครับ 14 ธันวาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอลมากมายนะ มีให้ทุกท่านเลือกเชียร์กันนะ หลักๆก็จะเป็น ในส่วนของฟุตบอลยุโรปนะครับ มีทั้งยูโรปาลีก แล้วก็ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ สองคู่วันนี้นะครับจัดมาแล้วนะครับ ไปดูที่คู่แรกก็จะเป็นในฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับ เป็นเกมระหว่าง ลาโคเชสโตโชวานะครับ เจอกับ อตาลันตานะครับ สถานการณ์ในกลุ่ม D ตอนนี้นะครับ ก็ ทางลาโคยูดับบ๊วยนะครับ มีอยู่ 4 แต้มเท่ากับสตวมกราสนะครับ แต่ว่าโอกาสเข้ารอบเดี๋ยวยังมีอยู่นะในการไปเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะ เพราะว่า เรื่องของ วันนี้ถ้าเกิดชนะได้ขึ้นมาแล้วก็สตวมกราสแพ้กับลิสบอนเนี่ย โอกาสก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าลาโคจำเป็นต้องชนะสถานเดียวเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมมองว่า วันนี้อาจจะได้เปรียบกับการเล่นในบ้าน แต่ว่าเรื่องของชื่อชั้นเนี่ย เรื่องของคุณภาพเป็นรองชัดเจนนะครับ อตาลันต้าเนี่ยเข้ารอบไปแล้วนะ อาจจะเล่นแบบไร้ความกดดัน แต่ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยอตาลันต้าอยู่ในช่วงที่ผลงานไม่ค่อยดีนะ ก็น่าจะเน้นอยู่เหมือนกันเพื่อที่จะ เรียกความมั่นใจกลับมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากดีกรีแล้วก็มาตรฐานของทีมแล้วเนี่ยผมคิดว่า ผู้มาเยือนมีภาษีดีกว่าครับ เชื่อว่าอย่างน้อยวันนี้ เสมอได้ แล้วก็มีโอกาสชนะได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดดูจากราคาที่เปิดมาเขาให้เจ้าถิ่นลาโคเป็นฝ่ายต่ออยู่นิดนึงนะครับที่ 0.25 ก็ให้อยู่รองที่อตาลันตาดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ฟุตบอลคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับจะเป็นเกมระหว่างสลิสกี้จาก บอสเนียครับเจอกับ แอสตันวิลล่าจากพรีเมียร์ลีกนะครับ สถานกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะไร้ผลแล้วนะเพราะว่าสลิสกี้เนี่ย ตกรอบไป แบบ 100% แล้วนะครับผมก็วันนี้เล่นแบบไร้ผลนะครับส่วน วิลล่าเนี่ยเป็นจ่าฝูงนะครับ12คะแนนจาก5เกม นำหน้าเลียเกียวบอซออยู่3แต้มนะครับแต่ว่าโอกาส การเป็นแชมป์กลุ่มยังมา 100% นะถ้าเกิดว่าวันนี้แพ้ขึ้นมาแล้ววอซอชนะอักมาเนี่ย วอซอจะเป็นแชมป์กลุ่มเพราะว่า head to head ดีกว่านะครับซึ่งผมมองว่าอุนาเอเมรี่เกมนี้น่าจะเน้นอยู่เหมือนกันนะเพื่อที่จะ คว้าชัยชนะให้ได้เพื่อที่จะการันตีตำแหน่งแชมป์กลุ่มนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจาก มาตรฐานนะครับเรื่องของผลงานอะไรต่างๆก็ถือว่าวิลล่าเหนือกว่านะ ชั่วโมงนี้ผลงานดีด้วยนะครับชนะมาติดต่อกันหลายนัดแล้วนะครับแล้วก็ แพ้ครั้งล่าสุดนู่นเลยครับเดือนพฤศจิกายนก็ไปแพ้มาเดือนกว่าๆแล้วผลงานดีมากๆเกมรุกก็ดุดันด้วยนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยต่อให้ ซินสกี้จะเล่นที่บ้านของตัวเองที่บอสเนียแต่ผมคิดว่า ทุกองค์ประกอบต่างๆเป็นรองหมดเลยนะครับ เรื่องของเฮดิแคปวันนี้เขาให้วิลล่ากำแพงสูงกว่า1ชั้น ผมเชื่อว่าวิลล่าเก็บผลที่ต้องการได้นะครับส่วนสุดท้ายแล้วเนี่ยจะชนะขาดไม่ขาด ก็ ต้องลุ้นกันแต่ว่าอย่างน่าเลือกเชียร์ที่ แอสตันวิลล่านะครับ สรุปนะครับ2คู่วันนี้นะครับที่ให้เลือกเชียร์ก็จะมี ในส่วนของอตาลันต้าครับเชื่อว่าวันนี้น่าจะไม่แพ้ลาโคส่วนคู่หนึ่ง ผมเชื่อว่าวิลล่าวันนี้น่าจะบุกชนะสลิสกี้ได้นะครับผมนี่เป็น2คู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ